สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านเนาะสวัสดีครับผม วันนี้เจอกันในช่องพ่อเบิ้ลอีกแล้วนะครับก็เป็นสุขใจหกสาม วันนี้เป็นเนื้อทองแดง นะครับราคาเท่าไหร่ส่องพระให้ดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะครับกล่องเดิมๆก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผ่านการแกะมาแล้วนะครับนะครับเพื่อนๆครับ สีสวยอย่างไร นี่นะครับทองแดง อ่ามา เรามาดูกัน เดี๋ยวนี้นะครับยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ นี่ซีลยังไม่ได้ตัดเลยนะครับผมจะบอกไว้ก่อน นะครับมาตัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้แบบวิธีบ้านๆเนาะ ให้ขาโผล่มาเลย นะครับขออนุญาตนะครับช้าหน่อย ช้าบ้างอะไรบ้างก็ค่อยว่ากันไปเนาะ ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ มา นี่นะครับ แกะให้ดูกันสดๆกันไปเลย นี่นะครับ อ้าวโชว์ตัวก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญ สีทองแดงนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับโค้ดเดียวนะครับด้านหน้า นะครับลักษณะด้านหน้าก็จะเป็นโค้ดเดียวอ่ะดูกันชัดๆก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับส่วนสำหรับท่านที่เช่าหาไปแล้วได้รับพระแล้วก็มา confirm ให้ด้วย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขห้าหลักนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาส่องกันดูชัดๆอีกหนึ่งครั้งย้ำนะครับเป็นเนื้อทองแดง ปล่อยขายในราคาเท่าเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาท ย้ำกันอีกครั้งนะครับสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ รีวิวองค์ไหนขายองค์นั้นนะครับถ้านอกเหนือจากรีวิวนั่นแสดงว่าไม่มี นะครับพร้อมหรือยังกับการส่องมา นี่นะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ประมาณนี้จมูกโด่งๆไม่มีการแตะนะครับ นี่นะครับ อยากปิดองค์ไหนจำเลขโค้ดให้ดีๆนะครับจำเลขโค้ดให้ดีๆนะครับนี่อ่าส่วนองค์นี้มาดูนะครับ สองอะไรสองสี่หนึ่งหก เจ็ดนะครับสองสี่หนึ่งหกเจ็ด นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม นะครับสามร้อยห้าสิบรักษาทุกโรค นะครับนี่ ใสๆวัยรุ่นชอบนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ดูขอบตัดนะครับ นี่ นะครับให้ดูขอบตัดเฉพาะ นิดเดียวพอนะครับนะไม่ต้องดูเยอะ ปวดตานะครับดูหน้าชัดๆนี่นะครับสังกระจายทรงเครื่องพระสังกระจายทรงเครื่อง นะครับความคมชัดนี่ตัวอักษร นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับนี่ หมุนตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับให้ดูทุกมุมมองนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับทุกรายละเอียด เช่าซื้อเช่าหากันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเนื้อทองแดงพร้อมกล่องเดิมนะครับ ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ